รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด
ช่อลดาคอฟฟี่ไง
สวัสดีครับผมพัชรดาคอฟฟี่และวันนี้ผมจะมาแจกสูตร เป็นสูตรทำเครื่องดื่ม signature ของบริษัทช่อลดาคอฟฟี่ท่านสามารถทำดื่มเองที่บ้านก็ได้หรือไม่ก็ทำ ทำไปขายก็ได้เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้วันนี้แจกสูตรฟรีนะครับสูตรแรกก็คืออิตาเลียนโซดาสองสหายนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับอ้าว ขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ
ไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ
ไซรัปสตรอเบอรี่นะครับอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับอ้าวส่งมาเลยมา สามสิบมิลลิลิตร ใส่มา โอเคแล้วก็ใส่ลงไปที่แก้ว ของช่อระดาคอฟฟี่อย่างนี้นะครับ อืมนะครับต่อไปก็คือ fruit sauce นะครับและนี่คือ fruit sauce ใส่ลงไป หนึ่งช้อนชามาหนึ่งช้อนชา นะครับ นี่ฮะ หนึ่งช้อนชา ปั๊บก็ให้ ใส่ลงไปต่อไปก็คือ เกลือนะครับ อันนี้คือเกลือนี่นะฮะปลายช้อนเท่านั้นเกลือ ใส่แค่ปลายช้อน แล้วก็ใส่ลงไป ต่อไป
โซดา ห้าสิบ มิลลิลิตร
มาใส่มาเลยโซดาอยู่นี่นะครับโซดานะครับห้าสิบมิลลิลิตร ก็เต็ม เต็มถ้วยช็อตนี้เลยนะครับ ปั๊บนี่ครับเต็มพอดีเลยนะฮะห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วก็ คน คนให้เข้ากัน เราจะได้ก่อนหนึ่งสหายนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งสหายนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆใส่ลงไป เต็มแก้วเลยนะครับ โอเค คราวนี้เหลืออีกหนึ่งสหายใช่ไหมครับก็คือการใส่นะฮะตัวไซรัปบลูนะฮะมานี่ครับนี่คือไซรัปบลูนะครับ นี่ครับ นี่คือไซรัปบลูนะฮะยี่สิบมิลลิลิตร เราจะใส่ถ้วยตวงต่างหากนะครับ ใส่ถ้วยตวงต่างหากนะครับยังไม่ใส่แก้วนี้นะฮะ ต่อไปก็คือโซดาหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็คือ ถ้วยช็อต นะฮะถ้วยช็อตแก้วนี้ สองแก้วด้วยกันใส่ไปเลยเต็มแก้วนี่คือห้าสิบมิลลิลิตร เทลงไป แล้วก็อีกห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไป เรียบร้อย อ้าวแล้วก็ อ้าวคนให้เข้ากันก่อน เออ เสร็จแล้วอีกหนึ่งสหาย ใส่ลงไป สีสันสวยงาม บลูกับสีแดงนะครับ นี่ครับ นี่คือสองสหายโอเคนะครับหลังจากที่ใส่ไซรัปบลูลงไปแล้วนะครับมันยังไม่เต็มแก้วเราก็สามารถท็อปปิ้งเติมโซดาเพิ่มเติมได้นะครับให้เต็มแก้วนี่ฮะ โอ้ยดูแล้วน่าทานนะครับ blue กับ red นะครับดื่มแล้วสดชื่นโอเคแล้วก็ปิดฝาโดมลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หลอดลงไป นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้อิตาเลียนโซดาสองสหายแต่ท่านสามารถไป create ทำเป็นสามสหายสี่สหายก็ได้นะฮะเพราะว่าสีสันของไซรัปเนี่ยมีหลายสีด้วยกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมชิมให้ดูก่อน อื้อหือ อร่อยสดชื่นดื่มแล้วชื่นใจท่านสามารถทำดื่มเองก็ได้ จะทำขายก็ได้นะครับ สร้างรายได้เสริมได้นะครับนี่ฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะเรียนเต็มๆนะครับมาที่บริษัทช่อลดาคอฟฟี่คลองสามธัญญะปทุมธานี นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าเกิดท่านอยากทำ ทุกเมนูเลยทั้งกาแฟสดอิตาเลียนโซดาและเครื่องดื่มต่างๆเรามีมากกว่าห้าสิบเมนูด้วยกันนะครับถ้าสนใจขอเชิญนะครับมาเรียนกันได้ที่บริษัทช่อลดาคอฟฟี่นะครับตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองสามธัญญะปทุมธานีนะครับอย่าลืมนะติดต่อกันเข้ามาทางเว็บไซต์หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับวันนี้ผมพัดช่อลดาคอฟฟี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด